20,000เหมือนกันค่ะแล้วก็นัดอะไรเหมือนกันเลยแต่ว่าเดี๋ยวไง คำที่ทางเขาสั่งฟ้องเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีว่าเขาเขียนสำนวนว่ายังไงบ้างว่าทำไมเขาถึงสั่งฟ้องเราอย่างนี้ครับแต่ว่าเดี๋ยว ขอบคุณมากๆทุกคนที่มาถ่ายแล้วก็
เพชรเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวรอบีมออกมาพร้อมๆกันเลยนะ
ได้ได้เดี๋ยวหนูขอถ่ายรูป
เงื่อนไขเยอะไหม
ไม่มีเงื่อนไขไม่มีเงื่อนไข
ไม่มีเงื่อนไขนะคะไม่มีเงื่อนไข
ไม่มีเงื่อนไขก็ประกันตัวด้วยวง
ดีนะเพชรที่ว่าไม่มีเงื่อนไขอ่ะ เพราะว่าเราก็ห่วงอ่ะเหลือเบญจาอีกเคสเดียวเบญจายื่นประกันที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ วันนี้ ถ้าเบญจาได้แสดงว่าวันนี้ฝ่ายประชาธิปไตยชนะหมด6แต้ม นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็รอลุ้น ตอนนี้เราได้5แต้มจาก6แต้มแล้วนะวันนี้
เราบีมก็เรามาแต่หนูขอถ่ายรูปกับพ่อแป๊บนึง
ได้
ครับครับ
ได้ครับ ได้รอครับด้วยวงเงิน20,000 บาทครับ
ดีใจด้วย
แล้วก็
จ้าฟ้าเมตตา
ไม่มีเงื่อนไขไม่มี
เทวดาให้เมตตาโดยเฉพาะเทพที่เดิน
สวัสดีครับ
นี่นะคะน้องๆก็ได้ออกมาแล้วนะคะ
ก็ได้ประกันครับผมคนละ20,000ในคดี ครับผม
หวั่นใจกับการต่อสู้ไหมการสู้คดีหวั่น
คือถามว่ามีหวั่นไหมแรกแรกก็มีหวั่นครับ ก็ผมก็ทำใจมาในระยะหนึ่งแล้วเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับด้วยว่าเราเลือกเดินเส้นทางนี้แล้วครับ
แล้วหลังจากนี้จะมีการเคลื่อนไหวอะไรต่อ
มีแน่นอนครับจัดเต็มจัดหนักแน่นอน
แล้ววันที่28จะไปร่วมไหมคะนี่
ร่วมครับผมไปร่วมครับ
ตอนนี้น้องบีมอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้18แล้วครับผม
18เต็ม
18เต็ม
18เต็ม ดีใจด้วยครับยังส่งศาลเด็กก็คือเขาดูจากหลายๆอย่างที่รวมกันแล้วตัดสินใจส่งศาลเด็กพร้อมกับน้องเพชร นะครับถึงแม้จะ18เต็มแต่เราดูหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะไม่ดูเฉพาะอายุอย่างเดียว นะครับดูทุกสิ่งทุกอย่างรวมกัน นะแล้วน้องเพชรนี่17เต็มหรือ18เต็ม
18เท่ากันครับ
18เต็มเท่ากันแต่ถูกตัดสินใจโดยอัยการส่งมาที่ศาลเด็ก จตุจักร แล้วก็ศาลว่ายังไงบ้างครับเมื่อกี้อยู่ในห้องพิจารณาหรือเปล่าครับ
อยู่ใต้ถุนศาลอย่างเดียวเลยคือไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยว่า ศาลข้างบนเนี่ยว่า พูดว่าอย่างไรบ้างก็คือรู้แค่ว่ายื่นประกัน ครับ
ก็คือห้องพิจารณาคดีก็คือมีศาลมีทนายยื่นเรื่องแล้วน้องบีมกับน้องเพชรอยู่ในใต้ถุนศาลเมื่อกี้
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วทนายจะออกมาด้วยหรือว่ายังไง
ทนายน่าจะ
หรือจะแยก
แยก
เหรอเอาครับเดี๋ยวถ่ายรูปรวมเลยครับน้องบีม ดีใจด้วยครับมีอิสระแล้วครับ
หน่อยตำนานเจี๊ยกจะเดินต่อ
นี่นะยังไงก็ต้องสู้ต่อเดินต่อ นะครับได้ประกันตัวแล้ว เอาครับถ่ายตรงป้ายศาลเลยครับ
เอารถออกมา ถ่ายรูปหนึ่งครับขอบคุณมากครับ
เนี่ยฮะป้ายศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง The Central Juvenile and Family Court สู้ต่อนะครับ
ดูนอนถ่ายรูปมีรูป
นะ นี่เราถ่ายเดี๋ยวไป capture เอา
ขอรูปด้วยนะ
ครับ
ขอรูปด้วย ขอบคุณมากครับ เรียบร้อย
ครับสู้ต่อครับน้องเพชรและน้องบีม ได้ประกันตัวแล้วครับวงเงินคนละ20,000โดยไม่มีเงื่อนไข ขอบคุณมากครับเด็กๆ
ใส่กล้องไหน
นะฝ่ายประชาธิปไตยได้แล้วนะครับเช้ากับบ่าย5แต้มจาก6แต้ม นะครับรอลุ้นครับว่าเบญจาจะได้ประกันหรือเปล่าจากศาลอาญากรุงเทพใต้ในตอนเย็นนี้นะครับ นี่คือ5แต้มจาก6แต้มนะครับ เช้า4แต้มนะฮะฝ่ายประชาธิปไตยได้หมดบ่าย2แต้มคือศาลเด็ก1แต้มและการประกันตัวเบญจาอีก1แต้ม นะครับ รอแต้มที่6ครับว่าเบญจาจะได้ประกันตัว นะจากศาลอาญากรุงเทพใต้หรือเปล่า นะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราดีใจกับน้องเพชรและน้องบีมสรุปว่าเยาวชน2คนอายุ18ปีโดนฟ้องคดี112อัยการส่งฟ้องอัยการพิจารณาจากหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วแม้ว่าเด็กจะอายุ18ปีแต่ส่งมาที่ศาลเยาวชนนะ ศาลเยาวชนกลางจตุจักรนะครับแล้วเด็กก็บอกแล้วว่าได้ประกันตัวโดยที่ไม่มีเงื่อนไขในวงเงิน 20,000 บาทต่อ1คน2คนก็ 40,000 บาทต่อไปก็จะเป็นการนัดมาสอบสวนในชั้นอัยการโดยเป็นนัดที่อัยการจะนัดมาสอบในแต่ละครั้งจนกระทั่งอัยการสอบเสร็จถึงจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมชั้นศาลครับ นะครับตอนนี้ก็จะต้องรอให้อัยการนัดมาสอบเรื่อยๆนะฮะแต่ตอนนี้คือไม่มีการฝากขังเด็กส่งไปที่บ้านเมตตาเพราะเด็กได้ประกันตัว 20,000 ก็เดินทางกลับบ้านพร้อมกับผู้ปกครองนะครับสื่อทุกท่านที่มาถ่ายกระเทยแม่ลูกอ่อนน้องปุยน้องจอยนะน้องเต้ยนะฮะก็ดีใจด้วยกับเด็กๆนะฮะที่มาให้กำลังใจก็มีแม่แม่ป้าป้าอาอาลุงลุงพ่อพ่อแล้วก็ขอบคุณคุณโจเซฟนะฮะที่ช่วยเหลือดูแลแล้วก็อยู่กับน้องเพชรอยู่กับน้องบีมแล้วก็เพื่อนน้องเพชรน้องบีมทั้งหญิงและชายทั้งกลุ่มนะครับแล้วก็เด็กๆทุกท่านด้วยขอบคุณไปณที่นี้ด้วยครับช่วยเหลือกันครับรวมกันเป็นปึกแผ่นนะครับทางกระเทยแม่ลูกอ่อนก็เกาะติดขอบคุณคุณคิมนะครับสำหรับข้าวและชาและกาแฟแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ช่วยเหลือดูแลในการถ่ายทอดสดในการไลฟ์สดการ ประสานงานการแจ้งข่าวนะครับแล้วก็การจัดคิวต่างๆให้แต่ละคนทำงานกันได้ work ในวันนี้ขอบคุณเจ๊เล็กขอบคุณเจ๊ชัยนะครับและท่านผู้ชมทุกท่านผู้ติดตามทางช่องกระเทยแม่ลูกอ่อนทางช่องลุงดอนเกตเผือกและสื่อออนไลน์ทั้งหลายน้องโอปอต้องขอประทานโทษมาณที่นี้ด้วยเพราะโอปอต้องไปทำธุระที่ศาลฎีกาเพื่อไลฟ์สดสู่สาธารณชนสู่มวลชนก็จึงฝากให้ลุงดอนกับกระเทยแม่ลูกอ่อนเป็นสื่อในการเฝ้าที่ศาลเด็กนะครับ ทางเบญจานะครับก็ยังไม่ทราบผลนะครับเดี๋ยวรอการประสานงานทางโทรศัพท์ว่าได้ประกันตัวหรือเปล่าครับ นะฮะตอนนี้เราได้แต้มที่5แล้วครับเช้า4ศาล4แต้มเราเก็บได้หมดบ่าย2แต้มนะฮะคดีศาลเด็กเราได้แล้ว1แต้มเหลือแต้มเดียวครับอีกแต้มสุดท้ายก็คือเบญจาว่าจะได้ประกันตัวหรือเปล่า นะฮะถ้าเบญจาได้ประกันตัวนะครับมีจุดพลุฉลองแน่ครับนะหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ นะครับนี่คือเราได้แล้ว5แต้มจาก6แต้มทั้งเช้าและบ่าย
พรุ่งนี้เราก็จะไปรอลุ้นนะครับเผื่อ
ครับ
มีอะไรอีกนะครับ
ครับเดี๋ยวเราจะไปที่เรือนจำพิเศษ เดี๋ยวเราจะไปที่เรือนจำกลางคลองเปรมไปอยู่กับอาเล็กต่อถ้าเบญจาได้ประกันตัวเราจะรอหน้า เรือนจำกลางคลองเปรมเลยครับขอบคุณมากนะครับขอยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับดีใจกับเด็กทั้งสองท่านด้วยครับทั้งน้องบีมและน้องเพชรที่ได้ประกันตัวน้องเพชรก็มีอิสระแล้วก็สามารถที่จะพูดคุยกับเราในเรื่องราวต่างๆนะครับเพราะเขาไม่มีเงื่อนไขใดๆขอบคุณมากนะครับยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับดีใจครับน้องเพชรกับน้องบีมได้ประกันเหลือเบญจาคนเดียวครับรอคำสั่งจากศาลอาญากรุงเทพใต้ครับ ครับยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ครับผมขอขอบคุณมากสำหรับการติดตามครับผม ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับผม
ขอบคุณครับทุกท่านครับ